ครับมโนกนขกครับวันนี้มาที่ สโมสรกีฬายิงปืนสมุทรปราการครับมาประชุมใหญ่ครับ โดยพี่เสทันครับ พันเอกธัญลักษณ์แก้วน้อยครับเป็นประธานกำลังเดินทางมาครับ พี่เวนเข้าไปสัมภาษณ์ข้างในหน่อย
มา
มาครับ
มาดิ
พา
หลายๆคนสัมภาษณ์คนเดียวได้ไง
พามาดู
เอาเอาเอาตัวมา
บรรยากาศภายในสโมสรแล้วครับ เนี่ยป้ายวันที่เราเปิดสโมสร มีคุณชนสวัสดิ์อัศวเหมครับเป็น ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ครับ แล้วก็มีท่านผู้ว่า ท่านผู้ว่าคณิตเอี่ยมละหง ผู้ว่า เป็น ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์อีกท่านครับเพราะว่าเป็น สโมสร จังหวัดครับ กำลังเข้าที่เข้าทางครับวันนี้จะมีประชุมใหญ่เพราะว่าเรา ว่าจะจัดแข่งขันกีฬายิงปืน ชิงถ้วย
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามครับครั้งที่สามแล้วนะ ว่าจะชิงถ้วยท่านรัฐมนตรีมหาดไทยครับ
มทสาม
อทสามก็กำลังคุยอยู่ มาเจอท่านเลขา ของสโมสรกีฬายิงปืนจังหวัดสมุทรปราการครับสวัสดีครับพี่วิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่วินครับวันนี้มีวาระอะไรบ้างครับคุยกัน
คือวาระแรกเราตั้งแต่ขึ้นปีใหม่มาเนี่ยปีนี้ห้าเดือนแล้ว
ครับ
ก็ยังไม่ได้จัดเลยก็เลยจะมาคุยกันว่าจะจัดการแข่งขันครั้งที่สามขึ้นก็คงจะใช้สนามเดิมที่สุขสวัสดิ์เพราะว่าเรายังยังไม่ได้สร้างสนามแต่ว่าทำเรื่องของงบประมาณไปแล้วก็คอยให้นายกอบจเป็นคนอนุมัติ
ครับ
ตอนนี้ก็เลยว่าเราจะมาขอใช้สถานที่เขาจัดไปก่อนเพราะไม่งั้นคือการสโมสรจะไม่มีการขับเคลื่อนมันจะกลายเป็นว่าสโมสรร้าง
อืม ครั้งแรกที่เราจัด ได้ข่าวว่า ได้แต่กล่องพี่บีไม่ได้ตังค์เลย <laughs> ครั้งแรกครั้งที่สองครั้งแรกนี่เราชิงถ้วยใครนะพี่
ครั้งแรกชิงถ้วยของ นายกชนสวัสดิ์อัศวเหม
อ๋อพี่เอ๋ใช่ไหม
เรามีกำไรอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท
โอ้แต่ได้กล่องเยอะครับมีคนชื่นชมมากเลยพี่
มีผลกำไร
นะครับครั้งที่สองนี่ชิงถ้วยใครนะพี่
ครั้ง ครั้งที่สองนี่ชิงถ้วยของ ผู้ว่า
ท่านผู้ว่า
ผู้ว่าคณิตเอี่ยมระหง
อ๋อ ท่านคณิตใช่ไหม
อันนี้รู้สึกว่าจะเข้าเนื้อ
เข้าเนี้ยขาดทุน
ขาดทุน
โอ้ สโมสรเราใจดีครับจัดไม่เอาตังค์ครับคิดดูท่านบัตรนี่ผมว่าถูกยังกับแฟดปลาทองพี่
เจ็ดร้อยบาท
เออบัตรเจ็ดร้อยแปดร้อยผมว่าค่ากระสุนไม่พอละแถมมี
อาหารการกินพร้อม
อาหารการกินเพียบ แล้วครั้งที่สามนี่ปรึกษากันเราควรจะทำยังไงพี่ให้ให้มันเหลือตังค์สักหน่อยมา จ่ายค่าน้ำค่าไฟบ้างพี่
ก็ก็อาจจะต้องเอาแนวทางของกรมนคราวที่แล้วที่เขาจัด
ครับ
ค่าบัตรอาจจะอัพให้มันแพงกว่านั้นขึ้นไปอีกหน่อยเพราะว่าเราจัดแค่ไม่เกินเจ็ดร้อยบาทค่าอาหารกลางวันด้วยค่าลูกกระสุนด้วยค่าเป้าด้วย
อืม
มัน
มันไม่ไหวพี่นะ
มันไม่ไหวมันไม่ไหวก็เราเลยคิดว่าอาจจะต้องให้สูงกว่านั้นนิดนึงแต่ว่าเขาคงไม่เอาสูงเยอะเพราะว่าเราต้องการให้สโมสรเราได้ขับเคลื่อน
อืม ครับ ครับ ครับ
ดีกว่าอยู่เฉยๆเป็นสโมสรร้าง
อ่าเดี๋ยวผมอาสาเป็นผู้ช่วยเต็มที่พี่เพราะว่าครั้งที่สี่ที่ผมจัดให้ทางกรมนนะโอ้ได้กำไรประมาณแสนสองพี่ เข้าหน่วยแสนสองนะเพราะว่าเราบัตร บัตรละสามพันห้า ก็ได้หมวกได้เสื้อได้เหรียญ แล้วก็มีข้าวปลาอาหารกินฟรีนะฮะแล้วก็ ผมว่ามันมันก็เหมาะสมนะเพราะว่ายิงแบบว่า มันมากได้ถ้วยของท่านพลตรีนพรัตน์แป้นแก้วด้วยวันนั้นนะฮะ ก็คราวนี้กะว่าชิงถ้วยใครดีพี่
ก็ที่คุยคุยกับเพื่อนๆไว้เห็นว่าจะเอาถ้วยของมทสาม
อ๋อ
พี่ประชาประสบดีอ่าฮะเพราะว่าแกเป็นสสพื้นที่ฝั่งนู้นพอดีด้วยฮะแต่ว่าอันนี้แค่วางโปรเจกต์ไว้ยังไม่ได้ไปทำหนังสือเป็นทางการ
ท่านท่านประชาใช่ไหมอ๋อ อืม ครับ
อ่าแต่นี่คือเพียงแต่แนวทางที่เราประชุมกันไว้แล้วก็คุยกันไว้พอสังเขป
อ๋อผมคุยกับเลขาท่านละเขาบอกว่าให้ทำหนังสือมานะฮะแล้วก็ยินดีสนับสนุนเราจะได้
ครับ
มีกิจกรรมทำต่อเนื่องนะพี่
ครับ
พี่ฝากอะไรถึงสมาชิกสโมสรบ้างพี่
คือผมอยากให้สมาชิกเก่าๆที่สมัครไปนะฮะผมอยากให้เข้ามาร่วมกิจกรรมของสโมสรมั่ง อ่าเพราะว่าบางคนก็ไม่ว่างมันก็มีอะไรภาระร้อยแปด
หายไปเลย
หายไปเลยก็มีอ่ะยังติดต่อก็มีแต่นี้ก็อยากจะพูดถึงเชิญชวนพี่น้องที่ว่าจะมาเป็นสมาชิกใหม่ด้วย
ครับ
สโมสรเราถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแล้วก็มีกำลังขับเคลื่อนมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นคิดว่ากีฬายิงปืนมันเป็นกีฬาของคนที่มีสมาธิ
ครับ
ชนิดหนึ่งกำหนดจิตกำหนดใจกันกำหนดลมหายใจได้เพราะฉะนั้นผมอยากจะเชิญชวนสมาชิกใหม่ๆมาร่วมกิจกรรมร่วมกันครับเพราะว่าทุกวันนี้เราเราเราต้องการหา สมาชิกเพื่อไปประดับทีมชาติ
อืม
ถ้าคุณยิงแล้วเข้าเป้าเข้าศูนย์เราก็สามารถไปแข่งขันในระดับทีมชาติได้
ครับพี่แล้วได้ข่าวว่าคนเล่นปืนเป็นนักเลงหัวไม้ไหมพี่พี่ลองแก้ข่าวดิ
ไม่ ไม่จริงอะครับไม่จริงอะครับเพราะว่าที่ที่ผมทำอยู่นี่ไม่มีใครมีนักเลงหัวไม้ทุกคนเพราะว่าถ้าเป็นนักเลงหัวไม้ก็ไม่มีสิทธิ์จะซื้ออาวุธปืนได้เพราะว่ามันจะต้องมีใบบันทึกของแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดแต่ละตำบลให้ครับ
อืม ต้องตรวจสอบประวัตินะฮะ
ครับครับ
อ่าอยู่เฉยๆมาถือปืนนี่ผมว่ามันมันไม่ใช่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นขอบอกครับว่าคนเล่นปืนนี่เป็นคนที่ ดีครับ
ครับ ครับครับ
ตรวจสอบได้ครับ
ครับครับ
ครับอ่าขอบคุณมากครับพี่ท่านท่านเลขาครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
ครับมโนกนกกครับ
แม่บ้านเขาไม่เอาแล้ว
ก็รอประชุมครับวันนี้รอท่านประธานพี่เสท่านมานะครับแล้วก็คงมีอะไรข่าวอะไรดีๆมาฝากครับสวัสดีครับมโนกนขกครับ
สั่งไว้ตั้งสามวันแล้ว